ความในใจของแตงโมถึงจักจั่นสุดซึ้งวันนี้ได้เพื่อนคืนแล้วล่ะค่ะ หลังจากผิดใจกันมานานต้นเหตุก็เพราะว่าอดีตผู้จัดการของจักจั่นเป็นตัวกลางให้แตงโมและจักจั่นต้องห่างกันค่ะ แต่ล่าสุดนี้ทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกันแล้ว ซึ่งในอินสตาแกรมแตงโมเองโพสต์ภาพคู่กับจักจั่นพร้อมแคปชั่นว่าดีใจที่ได้เพื่อนคืน ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้การรอคอยของหนูแบบไม่ตั้งความหวัง มันเป็นจริงขึ้นมาสักที เป็นห่วงและคิดถึงมาก ต่อไปนี้ขอให้เจ๊มีความสุขอย่างเดียว สุขที่ได้เป็นตัวของตัวเอง สุขที่ได้ใช้ชีวิตความคิดของเจ๊เองนะ วันนี้ถึงเราจะไม่สนิทกันเหมือนเดิม แต่น้องเองก็ยังรักและหวังดีกับเจ๊เสมอเหมือนที่เคยบอกไว้ ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น และก็ต้องขอบคุณเจ๊ที่ยังรักและเป็นห่วงน้องเช่นกัน ยิ้มรับวันใหม่และสู้ไปด้วยกันนะ รอดูสายรุ้งขึ้นพร้อมกัน รักเจ๊ #จันโมโตแล้ว #โมจันในวันเผชิญโลก กำลังใจดวงโต ขอบคุณอาบีที่ทำให้เราได้เจอกันและดูแลเราสองคนเป็นอย่างดีในขณะนี้ #วันนี้ถึงเวลาที่เราต้องแยกย้ายกัน ไปรับผิดชอบสิ่งต่างๆ ตามบทบาทของตัวเองอย่างหนีไม่ได้ ขอให้อาพบเจอสันติสุขและรักแท้ในจิตใจนะคะ สร้างมันขึ้นมาเองได้ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ